อาทีนี้เรื่องทักษิณมา
เออ
ค่ะปลัดกระทรวงยุติธรรมเมื่อวานเนี่ยนักข่าวเจอก็เลยไปถามมันเริ่มมาจากทักษิณไปพูดก่อนไงว่าเดี๋ยวหลังสิงหานะพร้อมจะมาช่วยงานเป็นรูปธรรมมากขึ้น
อืม
เมื่อวานนี้ประชุมคอรอมอเจอทุกคนถามทุกคนหนึ่งในนั้นคือปลัดยุติธรรมคุณพงษ์สวัสดิ์นิรโยธินค่ะบอกว่ากรณีของทักษิณก็ปกตินะคะอยู่ในการดูแลของกรมคุมประพฤติ
เคยคุมไหมคะ
ไม่รู้ใครคุมใครนะพี่
ใครคุมใครครับพี่
ไม่รู้ใครคุมใครนะ
อืม
ใครคุมใครครับพี่ประหลัดฮะ
เออ พี่ปลัดบอกอีกว่านักข่าวถามไงคะตกลงว่าทักษิณเนี่ยพ้นโทษ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้แน่ใช่ไหมคะจริงหรือ
จริงสิ
จริงสิ
แน่นะ
อ๋อแน่สิ
ก็แน่สิ
ส่วนขั้นตอนหลังจากนั้นศาลก็จะออกหมายปล่อยค่ะพอปล่อยปุ๊บบริสุทธิ์ปั๊บเลยค่ะ
ใบบริสุทธิ์จะอยู่ในมือทักษิณ
ค่ะ
แล้วคุณทักษิณก็จะเหมือนประชาชนทั่วไปแล้วค่ะ
อืม
ไม่ต้องไปรายงานตัวกับราชทัณฑ์ไม่ต้องให้ราชทัณฑ์ไปรายงานตัวด้วย
อืม
อ่า
เอ้ยอันหลังฉันไม่แน่ใจนะ
ฉันมั่นใจราชทัณฑ์ต้องไปรายงานตัวว่าท่านจะไปไหนไหมครับเดี๋ยวผมจะเซ็นให้ครับ
<laughs> เออ
แต่ตอนนี้คนวางใบเสร็จกันเต็มเลยนะตอนแรกกรมราชทัณฑ์เป็นคนออกมาบอกก่อนว่าเนี่ยวันที่
อืม
ยี่สิบสอง สิงหามาบอกตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคม ยี่สิบสอง สิงหาจะออกใบบริสุทธิ์อ่าแล้วต่อมาก็เป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมก็บอกจะออกมาออกใบบริสุทธิ์นะใครต่อใครก็ออกมาคือวางบินกันเป็นแถวเลย
อืม อืม
ใบบริสุทธิ์เท่ากับใบบิน
อ่ะ
เจ้าเสื้อเรื่องใบเสร็จบอ
อืม
เสื้อ
บอ
เสื้อคอยเสื้อ
<laughs> บอใครบอเชื่อ
คอยเสื้อ
ใครบอเชื่อแต่
ซึ่งจริงๆเทพไทยเสนพงศ์เนี่ยก็พูดไว้ตั้งแต่เขาไปปลดกำไล อี เอ็ม อ่ะวันนั้น
ใช่
เออ
เขาบอกว่าให้รอดูหลัง ยี่สิบสองสิงหานะ
ใช่ใช่
ทักษิณจะมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชมหาศาลเลยเพราะวันนั้นเขาจะพ้นโทษแล้ว
ฉัน
เหาะเหินเดินอากาศได้เปล่า
น่าจะเรียกน้ำเรียกฝนได้ด้วยนะ
ต้อง
อ่
ฮะ
ไม่ถ้าอย่างนั้นต้องปลุกคุณเฉลิมอยู่บำรุงออกมาไลฟ์กับคุณวันอยู่บำรุงพี่แฉหน่อยแปดคดีที่พี่เคยพูดมีคดีอะไรบ้าง
า อ่า
ดับอหังการทับสิงห์ค่ะ
อ่า อ่า
พี่วัน ยอดไลฟ์พี่จะพุ่งเป็นสองล้านสามล้านเลยพี่เชิญคุณพ่อมาไลฟ์
อ่า
คือ
อ่
คดี
ให้
า
แรกวันแรก
วันทำคนเดียวก่อน
อ่ะได้
เพราะว่าวิสัยวิสัยเฉลิมไม่ทำแบบนี้เ
เหรอ
อ่า
ฉลิมจะนั่งยิ้มกวนตีนอยู่ตรงหน้า
กดโอ๊ย
อืม
จนกว่ามึงจะทนไม่ไหวแล้วมึงเป็นคนเริ่มก่อนกู
อืม
อ่ะ
อืม
ถึงจะจัดการ
อืม
เฉลิมจะไม่เริ่มก่อนครับ
ค่ะ
เฉลิมจะนั่งกวนตีนอ่ะมึงไม่ขับกูออกจากพรรคกูก็อยู่
อืม
ถูกไหม ระหว่างมึงกับกูใครจะทนได้มากกว่ากันก็มึงไปคุยกันลับหลังกูไม่ใช่เหรอว่ากูกับลูกกูกวนตีนอ่ะ
อืม
กู
อ่า
อืม
จะทำให้มันเป็นจริงซึ่งจริงๆกูเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืมอืม
<laughs> เพราะฉะนั้น
ถาม
เฉลิมจะไม่ไม่ไม่พูดก่อน
ถามวิทยาแก้วพระใดอะนะ
อืม
พี่คะพี่อย่าช่ำชองกับชีวิตคนคู่นี้มากหนูขอถามหน่อย
จำจอง
<laughs> แล้วว่าคนคู่นี้เป็นยังไง
เป็นเบบี้ซิทเหรอฮะ
มันเป็นคนคู่นี้บอกว่าโอ้ยน้องอย่าไปอะไรกับอะไรคนคู่นี้เลยบอกพี่ทำอย่างนี้เหมือนเราตีนรูปหน้ากันนะน้องโอ้โหมันก็คงจะหลายหนแล้วแหละทนได้
อืม
คือลูบซ้ายไปข้างหนึ่งอันลูบหันขวาไปให้ลูบอีกข้างหนึ่ง
คงจะหลายหนแล้วทนได้
อ๋อเหรอ
คือคำว่ากวนตีนของทักษิณหมายถึงว่ายกตีนขึ้นมาแล้วก็กวนอย่างนี้
บอก
<laughs> ที่หน้าเฉลิม
แล้วบอกว่าเอ้าทำอย่างนี้นะตัดบัวไม่เหลือใยเลยนะพี่ตัดวานออกไป
เหลือ
อ๋
ตัดวานออกไป
เออ
อ
เเดี๋ยวนะลูกเล่นบทหนึ่งพ่อเล่นบทหนึ่งเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็มาคืนดีกัน
อืม อืม
คุณวิคุณวิทยาพูดอย่างนี้จริง
ก็วันนี้ลูกยังไม่ไปสมัครพรรคไหนเลยอ่ะ
ๆอ่า
มันคือการรออ่ะเออ
รอให้มาง้อ รอให้มาง้อ
พ่ออยู่สาขากวนตีนลูกอยู่สาขาแบบว่าเล่นบทผู้ถูกกระทำรับผิดชอบน้อยอกน้อยใจ
อ่า อ่า
อ่า
แบ่งบทกันเล่นและเดี๋ยวหลังยี่สิบสองมันต้องปะกันระหว่างพี่แมวกับพี่เหลิม
อ่า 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 อา
อ่าค่วามรักความหลังต่างๆก็จะถูกรำลึกขึ้น
ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานทั้งขมเลยล่ะ
อ่า
และ
อ่
ฮะ
ขมขื่น
า
แล้ว
สิบหกปี
แล้วคนเนี้ย
อุตส่าห์ถนอมน้ำใจกันมา
น้ำใจมันนะ ไม่เคยคิดว่า
มึงจะทำกู
เจอแน่เจอแน่
เจอนะ
ส่วนนี่เจอแน่ๆวิษณุเครืองามก็พูดถึงเรื่องทักษิณชินวัตรเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์วิษณุบอกว่าก็ไม่ทราบนะว่าคุณทักษิณเนี่ยแกจะมารับตำแหน่งอะไรได้บ้างเอาเป็นว่าหลักการเนี่ยได้ทั้งนั้นยกเว้นที่รัฐธรรมนูญห้ามไว้เช่นเป็นรัฐมนตรีไม่ได้อย่างอื่นเป็นได้หมดแต่จะมาเป็นอะไรไม่รู้เท่าที่ฟังทักษิณเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าจะมาเป็นเพียงแต่บอกว่าจะมาช่วยเท่านั้นช่วยเนี่ยช่วยได้หลายสถานะไม่จำไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งในรัฐบาลก็ได้
โอ้โห
ช่วยอยู่เฉยๆได้ไหม
ตำแหน่งลอยๆอย่างตนก็ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไง
ช่วยแรกที่ประชาชนอยากให้ช่วยคือช่วยอยู่เฉยๆได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เลยคือถ้าไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นที่ปรึกษาทางการเมืองอะค่ะเป็นได้หมด นอกจากนี้นายวิษณุบอกว่าแล้วคุณทักษิณเนี่ยเป็นผู้แทนพิเศษได้ไหมบอกก็เป็นได้แต่เฉพาะกิจหรือชั่วคราวนะคะจะไปเป็นผู้แทนการค้าอันนี้ไม่ได้หรือจะเป็นลักษณะของนายกมอบภารกิจไปปฏิบัติแทน
อืม
อาจจะเป็นไปประเทศนู้นประเทศนี้แล้วกลับมาเป็นการชั่วคราวเป็นเฉพาะกิจนะคะแต่ทั้งหมดเดี๋ยวรอเดือนสิงหาคมคงจะได้เห็นภาพชัด
คืออาจารย์วิษณุกำลังดูข้อกฎหมายให้อยู่ใช่ไหมจ๊ะ
อืม
ใช่จ้า
อ้าว
อืม
แล้วถ้าไปพักล่ะไปพักเพื่อไทยล่ะอันนี้ได้เลยอันนั้นยิ่งได้ใหญ่เลยไปพักผ่อน
ไปพักก่อนเถอะ
อืมอืม
ไปพักผ่อนไปพักเพื่อไทยเพราะเขาเป็นเอกชนอ้าวแล้วอย่างนี้จะครอบงำไหมคะก็ต้องดูไงคุณทักษิณเป็นสมาชิกพรรคไหมอันนี้แปลว่าเสร็จแล้วให้ไปสมัครก่อน
ไม่ได้เป็น
อืมอืม
ให้ไปสมัครก่อน
ไม่สิ่งแรกที่ต้องทำคือไปดูระเบียบของพรรคเพื่อไทยว่าคนที่เคยติดคุกมาแล้วเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคได้ไหมเพราะว่า
ใช่ใช่ ติดคุก
อืม
หลายๆพรรคเขาไม่ให้เป็น
แต่อาจารย์วิษณุบอกว่าก็ไปดูสิหลายพรรคสสเอ่ยสมาชิกเอ่ยเขาก็มีคนมีคดีกันทั้งนั้น
ติดคุกกันทั้งนั้น
ใช
นะ
่
ดูพิชิตชื่นบานนั่นเป็นไร
อ่า
หมอเลียบบอดี้เชฟนั่นเป็นไร
อืม
มีใครอีกอะตั้งหลายคนนะพี่วรชัยเหมะนั่นเป็นไงล่ะ
อืม อืมอืม
<laughs>
อ่ะนอกจากนี้เนี่ยอาจารย์บอกอีกนะคะว่าการที่ทักษิณเนี่ยจะกลับมารับตำแหน่งเนี่ยมันจะทำให้คนสับสนไหม ไม่เห็นสับสนเลย
คนไทยเคยสับสนเหรอว่าใครตัวจริงตัวปลอม
เขารู้กันทั้งนั้น
อืม
โถ
แหละใครตัวจริง
โง่ที่สุดในประเทศยังรู้เลย
อืม
<laughs> คือนอกจากนี้อาจารย์วิษณุบอกว่าในอดีตก็มีผู้มีบารมีในพรรคออกมาช่วยงานรัฐบาลก็เคยมีมาแล้ว
ก็ทักษิณนี่แหละ
คสช รสชมีหมดเลย
อืม
แล้วก็ยกตัวอย่างช่วงของพลเอกสุนทรคงสมพงษ์
อืม
ตอนนั้นคุณอานันท์ปันยารชุนเป็นนายก แต่อำนาจหัวหน้าคสชเนี่ยยิ่งใหญ่กว่านายกเสียอีก แล้วถามว่าในอนาคตทักษิณจะมาเป็นนายกได้ไหมคะ อาจารย์บอกว่าถ้ามีรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นไม่ได้
ค่ะ
ยกเว้นแต่ว่าร่างขึ้นมาใหม่
อืม
จบ
ค่ะอืม
คือสิ่งหนึ่งที่รอบนี้อาจารย์วิษณุไม่เนียน
อืม
ก็คือการยกตัวอย่างรัฐบาลคสช
ค่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่รัฐบาลปกติอาจารย์
อืม
อาจารย์ต้องเอารัฐบาลปกติมาเทียบสิ
อืม
เช่น
ว่ามีใครเป็นผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญแล้วก็มาวุ่นวาย
เช่น
ฮะ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์ไง
ใช่
ชัดเจนไหมล่ะคะอาจารย์
ใช่ใช่ อมยิ้มสิ
อาจารย์
อมยิ้ม
อาจารย์อาจารย์ไม่กล้ายกตัวอย่างไง
มันใกล้เกินไป
ใช่
เอออาจารย์นี่เจ้าเล่ห์เพทุบายนะ